สวัสดีค่ะ พบกับยายอ้วนชาแนลและสาวแหล่พี่น้อง วันนี้ยายอ้วนพาพี่น้องมากินข้าวกับสาวแหล่มายามใด
กินแต่ตำบักหุ่งกับทอดไข่
ก็ได้กินแต่ตำบักหุ่งกับทอดไข่พี่น้อง สาวแหล่ทำให้กิน
เฮ็ดเป็นส่ำนี้ล่ะ
พอบ้านยายอ้วนนอนหลับอยู่ เพราะว่าเขาไปขายของมา มาเมื่อใดก็หาแต่ส้มตำสู้กันกินตำบักหุ่งสู้กันกินพี่น้องไง แต่บ่สาวแหล่
แซ่บ กินข้าวนำกันจ้ะ
กับข้าวมีแค่นี้กับข้าวบ้านๆจ้าพี่น้อง ส่วนยายอ้วนก็แซ่บอุ้ยพนมกันแซ่บพี่น้องเนาะ ตำมะฮุง ตำบักฮุง อืม ครับ ข้าวหมดแต่กับข้าวยังเหลือ สาวแหล่ก็อิ่มแล้ว อร่อย ส้มตำยังเหลืออีก ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปเนาะสำหรับวันนี้ยายอ้วนก็มาเที่ยวบ้านสาวแหล่อีกแล้ว แล้วก็มากินข้าว ที่เรามาเรามาทำงาน สาวแหล่วานให้มาช่วยทำงาน แต่จะทำอะไรรอติดตามชม คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนจ้า บ๊ายบาย